เอา สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ฝนตกอยู่ปากเซ เดี๋ยวฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง สองมื้อไปบ่ได้ไปไสมาไส น้องนิว สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
<laughs> ไปโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ว่าจะขึ้น จะพาขึ้นไปไหว้พระเทิงภู ฝนตกพี่น้องเบิดมื้อ <coughs> แต่พ่อหวันจะขึ้นไปคนเดียว สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เพิ่นก็เตรียมไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง แน่ อุ่นจักรรถบ่ ก็เตรียมไปโรงเรียนเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อหวันสิพาขึ้นเทิงภูพี่น้อง พาขึ้นไปกราบไหว้ภู พระธาตุ ธาตุใหญ่เทิง น้ำหมอกพี่น้อง เห็นเมฆหมอกเทิง เดี๋ยวพ่อหวันจะพาขึ้นไปเทิง เห็นพระใหญ่พี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวพี่น้อง น้องนิวไปโรงเรียนนะ ฮอดทางขึ้นแล้วพี่น้อง ฮอดทางขึ้นแล้ว ฮอดทางขึ้นภูแล้ว ทางขึ้นวัดพี่น้อง พ่อหวันสิย่างขึ้นพี่น้องเอ้ย เนี่ย สิย่างขึ้น แล้วพี่น้อง ขึ้นไปเทิง พ่อหวันสิพาเดินขึ้นพี่น้อง เพิ่นฝั่งพุ้นก็ปากเซพี่น้อง ขี่รถขึ้นก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าพ่อหวันสิพาลองย่างขึ้นไป ถ้ามันฝากรถก่อน นี่ก็ทางขึ้นพี่น้อง ทางเดินเท้าพี่น้อง บ่ฮู้ขั้นไดจักขั้นเด้พี่น้องเอ้ย แล้วพ่อหวันสิพาย่างขึ้นไปเทิงพุ้นแหละ นี่วัดภูสะเหล้าพี่น้อง เริ่ม ทางรถขึ้นสิไปทางพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ป้ายเพิ่น ภูสะเหล้า อุทยานท่องเที่ยวธรรมชาติและวัฒนธรรมพี่น้อง ไป ขึ้นเทิงพี่น้อง <coughs> ปา คันไดบ่ฮู้จักขั้นเด้พี่น้องเอ้ย ไปเทิง มีพญานาคสององค์พี่น้อง ขึ้นมาฮอดขั้นหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่แม่น้ำของพี่น้อง แม่น้ำโขง ขึ้นไปพี่น้อง พุ้น บันไดขึ้นพี่น้อง สิไหวบ่นี่ คือหลายขั้นแท้ มาฮอดขั้นหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ขั้นที่ 2 พี่น้องเอ้ย โอ้ เมื่อยเติบ ไป ลุยต่อบัดนี้ พอได้จับราวขึ้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ไหวอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ขึ้นมาฮอดพักที่เท่าไหร่เนี่ย ที่ 3 บ่พี่น้อง มาก็มีศาลาอยู่พี่น้อง <coughs> โอ้ ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ก่อนขึ้นมา ทิวทัศน์ อันนั้นเมืองปากเซพี่น้อง อันนี้เป็นเมืองโพนทอง ตอนนี้พ่อวันก็ขึ้นมาฮอดพักที่ 2 เลย ที่ 3 บ่ ที่ 3 พี่น้อง เนี่ย ยังสิขึ้นต่อไปอีก เนี่ยพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายเลยพี่น้องเด้อ ไป ลุยต่อพี่น้อง พาขึ้นอีกพักหนึ่งพี่น้อง พักผ่อนประมาณ 2 นาทีพี่น้อง ขึ้นต่อพี่น้อง มื้อนี้ ตอนนี้กำลัง 8 โมงครึ่งเนี่ยพี่น้อง ยังบ่ทันมีคนขึ้นมาเที่ยว พ่อวันเป็นคนแรกเลยขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาฮอดขั้นหนึ่งก็มีพระพุทธรูปพี่น้อง นี่เป็นภูเขา ภูสะเหล้าพี่น้อง ต่อพักที่ 3 พี่น้อง พ่อหวันขึ้นมาก็ขึ้นมาสองเทื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย เทื่อที่แรกเอารถยนต์ขึ้นมา มันอ้อมทางพุ้นง่ายอยู่ แต่ครั้งแรกนี่แหละที่พ่อหวันได้ย่างขึ้นมา โอ้ย ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อากาศดีๆ พี่น้อง หวังว่าเป็นพักนี่พักสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เพราะว่าอยากไล่คลิปมากๆ พี่น้องเบิ่ง ยังบ่ทันฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย พักผ่อนอีกบาดหนึ่ง ย่างก็บ่ฮอดพักหนึ่งบ่ไหวพี่น้องเอ้ย พักผ่อนก่อน สั่น มาก็มาเจอน้องชายเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นลงมาแต่วัด ไปจั่งใดมาจั่งใดเจ้า บ้านเพิ่นว่าย่างมาแต่ต่อเขตพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังต่อเขตอะ ไปเฮ็ดเวียก เจอเพิ่นอยู่กลางเคิ่งเขาพอดีพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียก เจ้าขึ้นมาได้จักโมงแล้วขึ้นมาพี้ แต่ว่านี่นอนพี้บ่คืนนี้ ไปถามเพิ่นว่ามาหาเฮ็ดเวียกว่าซั่น บ้านอยู่ไสก็อยู่ตบหมู ตบหมูท่า นี่สิลงจากวัดไปสิไปเฮ็ดหยังนี่ กลับบ้าน มีบ่เงินน่ะ โอ้ยเนาะ บัดนี้เนาะ กินข้าวกินน้ำไปที่อยู่เทิงนั่น อยู่กับครูบาน่ะ คือว่าบ่ทันสัน เอาคือลงก่อนน่ะซั่นน่ะ ฟ้าวย่างเมือบ้าน แต่นี่ไปหาตบหมูท่าจักหลัก เออ 100 หลัก แม่นบ่ตบหมูท่า 100 หลักนี่ บ่ถึงติ แต่เราไปหลักแปดกันเท่าไหร่ก็ 8 หลัก 9 หลัก ค่ารถเท่าไหร่ค่ารถเนี่ย เออ โอ้ยเนาะ บัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ เมื่อยแล้วพักผ่อนก่อน ให้พักผ่อนจักหน่อย ได้อีกไกลเติบบ่ขึ้นไปเทิงนี่ ฮะ บ่ไกลปานใดบ่ มีครอบมีครัวแล้วบ่เจ้า ขึ้นมากลางเขาพี่น้อง มาเจอเพิ่นคนทำอิดอะพี่น้อง เพิ่นลงมาแต่วัดพุ้น ถามเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ ย่างไว้ต่อเขตหมู่บ้านนี่ แต่ต่อเขตมาหานี่ประมาณ 35 หลักหรือ 4 หลักอะ ชายแดนลาวไทยพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีพี่น้องที่ปากเซนี่ โอ้ ย่างขึ้นมานอนอยู่วัดนี่ โอเค โอเค เอาสิเด้อ เจ้าเจอข่อยก็โอเค ข่อยก็บ่มีเงินมีคำ ข่อยสิให้เจ้าค่ารถเมือบ้านเด้อ และพี่น้องเอ้ย มาจักสิว่าจะได้ละ <laughs> ก็อ่ะ ข่อยให้ค่ารถเจ้าเมือบ้าน 50 พัน ตั้งอกตั้งใจไปหาลูก มีครอบมีครัวแล้วบ่ ยัง อ๋อ โอเค ข่อยมาวัดนี่ก็ ก็ให้เจ้าคือว่าก็ช่วยเหลือกันนั่นแหละเด้อ ตั้งอกใจเมือหาลูกหาเมีย บ่ได้เห็นหน้าที่ปีนี้ เอา โชคดี โชคดี ข่อยก็จะย่างขึ้นไปวัดต่อ ฮะ เบิ่ง โอเคเด้อ ไป มาหาลูกหาเต้าหาครอบหาครัว ข่อยก็จะขึ้นไปเทิงต่อ ดีก็ดีแล้ว เพิ่นมาเจอ ย่างต่อพี่น้อง อ่ะ ขึ้นต่อ ลงไปเลยพี่น้อง ไป ขึ้นต่อพี่น้อง ป๊าดโธ่ เมื่อกี้มาเจอแล้ว เมื่อกี้ก็ตกใจแล้ว เอ้า เจอกันอยู่กลางเขาพี่น้อง ตกใจเลย กะพ่อหวันกะบ่นี่แหละ พ่อหวันคนพื้นที่นี่แหละเนาะ อ๋อ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ขึ้นมาฮอดขั้นที่เท่าไหร่แล้ว พ่อหวันจำบ่ได้แล้ว เด้อพี่น้อง ใกล้แล้วที่นี่ โอ้ย ย่านสิใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นองค์พระใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย สาธุ สาธุ โอ้ย ดีใจหลาย โอ้ย ที่แนมเห็น แนม ที่พ่อหวันถ่ายคลิปผมแนมเห็นแต่ปากเซนี่เนาะ ขอบคุณนะ โอ้ย ก่อนตัวเมืองปากเซพี่น้อง เอาละพี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำของเมืองปากเซ พระใหญ่พี่น้อง เมืองธรรมชาติ สวยงาม ฝั่งพุ้นก็เป็นภูหัวเจียงพี่น้อง เมืองปากเซ แม่น้ำของพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เมืองเก่าเมืองโพนทองพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสะพานที่พ่อหวันเคยมาถ่ายคลิป คลิปแรก ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง พ่อหวันยังเมื่อยอยู่ นะ ขึ้นไปกราบไหว้พระใหญ่พี่น้อง พี่น้อง องค์ใหญ่หลาย องค์ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ย่างกันมา บ่เคยย่างกันมาจักเทื่อ <laughs> เคยแต่ขี่รถ มาแต่เช้ากันเนาะเจ้าเนาะ โอ้ โอ้ <laughs> พักสองเทื่อ โอ้ย บ่พักก็บ่ไหวเลย <laughs> วิวสวยงามพี่น้องเอ้ย กล้องก็ซูมบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่ระบบไอ้กันสั่นมันซูมบ่ได้ ถ้าเป็นเมืองปากเซพี่น้อง เห็นขาวๆ เป็นสนามบินพี่น้อง สนามบินเนี่ย นี่ เมืองปากเซพี่น้อง สะพาน เฮือนพ่อหวันก็อยู่หม่องนั้นแหละ หม่องตึกแหลมๆ แหละ แคมหลังตึกแหลมๆ เฮือนพ่อหวันน่ะ สิพาขึ้นไปทางเทิงวัดพี่น้อง ขึ้นมาเทิงวัดพี่น้อง ผู้สร้างก็คือพระอาจารย์สงนเนาะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์สงนนั่น เดี๋ยวนี้เพิ่นเสียแล้ว เพิ่นเสียแล้ว มีแต่ให้พระอันที่ลูกศิษย์เพิ่นน่ะมาอยู่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาพี่น้อง มาหลังวัดพี่น้อง เอาหลัง <laughs> ตรงนี้เป็นทางรถขึ้นมาพี่น้อง ทางรถขึ้นมา แต่คนเพิ่นก็มา เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าย่างขึ้นมาจะบ่ได้พักบ่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าห้าม <laughs> บ่ให้พักผ่อน ให้ขึ้นมาเลย โอ้ย <laughs> เขาว่าให้พักขึ้นมาบ่ฮอด <laughs> ป๊าด ธรรมดาสิฟิตร่างกายดี ย่างขึ้นมาแบบบ่พัก <laughs> พระพุทธรูปพี่น้อง เรียงกัน นี่ก็มีหม่องขายเครื่องที่ระลึกพี่น้องอยู่เทิงนี่ มีร้านค้าร้านค้า <laughs> เดี๋ยวรถจักรห้ามผ่านพี่น้อง มีโอกาส FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ มาเที่ยววัดพ่อหวัน พ่อหวันสิพาขึ้นมา สิพาย่างขึ้นมาแบบพ่อหวันนี่แหละ <laughs> ย่า ย่า ขอโทษ อยู่ในวัดมีจักองค์ ทั้งจั่วทั้งบ่รวมหมดอะ ฮะ มีเจ็ดองค์เหรอ อ๋อ อยู่นี่ ไอ้จำวัดอยู่นี่มีเจ็ดองค์พี่น้องเอ้ย รวมพระรวมไอ้เณรเลย มีเจ็ดองค์ ย่างรอบๆ วัดพี่น้อง วัดอยู่เทิงภูเขาพี่น้องเอ้ย ภูสะเหล้า ขึ้นมาฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ย แหม เบิ่งเสื้อของวัดนี่ เปียกปานอาบน้ำพี่น้อง สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆ วัดนะพี่น้อง นี่ เป็นอนุสาวรีย์ของพระอาจารย์สังวรพี่น้อง ตอนนี้มีศาลาพี่น้อง ศาลามีห้องน้ำครบ อันนี้เป็นหอศีลใหญ่พี่น้อง หอศีลใหญ่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปอยู่ในศาลาพี่น้อง มีแขกมีคนมา มีไอ้มาเพิ่น ผู้ใหญ่ใหม่โตเพิ่นมา เพิ่นก็มานี่แหละ ประชุมอยู่นี่ หรือว่าเป็นพิธีทางศาสนาอยู่ทางนี้แหละพี่น้อง นะ พาพี่น้องเบิ่งศาลา ชมบรรยากาศตอนเช้าเมืองปากเซพี่น้อง <coughs> พี่น้อง ตอนนั้นก็เป็นอัน เพิ่นเฮ็ดเป็นโฮงแฮมพี่น้องเอ้ย หากยังบ่ทันแล้ว สร้างหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย งามเนาะ ภูบาเจียงพี่น้อง นะ ไปทางพุ้นไปเขตใต้ของเมืองปากเซ สะพานที่พ่อหวันข้ามมาเมื่อต้นคลิปพี่น้อง เฮือนพ่อหวันแนมเห็นฮอดหลังคาพี่น้องเอ้ย ลุ่มๆ หลังคาน้อยๆ กะโบลิบๆ นั่นแหละ ไปเลาะรอบวัดอีกพี่น้อง ผู้ใดได้ขึ้นมาเพิ่นก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นี่ มีของใหญ่ กะลิงกิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย ออกมาทางนี้พี่น้อง ออกมาชมทางนี้ เจ้าแม่กวนอิมพี่น้อง เพิ่นกำลังสิสร้างเฮ็ดอัน สร้างหม่องสร้างพี่น้อง ข่อยใจภูสะเหล่าพี่น้อง ข่อยใจภูสะเหล่า ภูสะเหล่าภาษาอังกฤษ น้ำหมอกยังคลุมอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกปกคลุมอยู่ โอเคพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ช่องพ่อหวันแม่น้อย แล้วก็ <laughs> ช่องพ่อหวันที่ ขอโทษนะพี่น้อง ช่องพ่อหวัน TKS แล้วก็ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิลงอยู่ในช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยพี่น้อง อย่าลืมไปเข้าไปกดติดตามช่องพ่อหวัน TKS เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแม่น้ำของพี่น้องเอ้ย รายละเอียดแบบวัดสร้างในปีใดปีใด พ่อหวันบ่ฮับรู้ ขอโทษขออภัยหลายเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าฮู้แต่พระอาจารย์เพิ่นสร้างคือพระอาจารย์สังวรพี่น้อง เพราะว่าพ่อหวันก็ปีหนึ่งตอนเพิ่นสร้างพ่อหวันก็บ่อยู่บ้านพี่น้อง พ่อหวันก็หนีจากบ้านมาเกือบ 20 ปีพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง พ่อหวันก็จะขึ้นไปไหว้พระอยู่เทิงกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะ พาพี่น้องขึ้นมาชมมาไหว้พระใหญ่ สิขอลาพี่น้องไปเท่านี้นะพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามช่องพ่อหวัน TKS ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายที่เบิ่งจบคลิปพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันนะ บ๊ายบาย